สวัสดีครับ ของมันต้องมีคู่รถนะครับกับฟิล์มเซรามิกแท้ๆนะครับก่อนไปชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพจร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราด้วยนะครับอันนี้สำหรับนิสสันคิวนะครับเข้ามาทำการติดฟิล์มนาโนเซรามิกนะครับสามบานหน้า หกสิบ สามบานหลัง แปดสิบ นะครับเป็นฟิล์มที่ปกป้อง ยู วี ได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ปกป้องค่าความร้อนได้อ่า เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับฟิล์มV-GARD เซรามิกนะครับตัวนาโนเซรามิกนะครับรองจากตัวซูเปอร์นาโนเซรามิกเดี๋ยวเรามาดูบานข้างกันนะครับ และนี่นะครับคือบานข้างของฟิล์มV-GARD นะครับนี่คือเป็นฟิล์มเซรามิกแท้ๆนะครับสามบานหน้านี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสามบานหลังนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นฟิล์มที่ตัดแสงสีฟ้าแสง blue light cut แสงซีนอนแสงสปอตไลท์ได้ดีมากๆเลยนะครับส่วนสามบานหลังนะครับเป็นฟิล์มที่ปกป้อง ยู วี ได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปกป้องค่าความร้อนรวมได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือฟิล์มนาโนเซรามิกแท้ๆนะครับเรามาดูบานหลังนะครับ และนี่คือบานหลังนะครับก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะฮะแล้วก็บานข้างฝั่งนี้นะครับ ก็ สามบานหลัง แปดสิบ สามบานหน้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือฟิล์มที่เป็นที่นิยมสำหรับตอนนี้สำหรับรถที่คู่ควรกับฟิล์มเซรามิกนะครับเพื่อที่จะให้ปกป้อง ยู วี ได้ดีมากๆเดี๋ยวเราเข้าไปดูโดยรวมภายในกันนะครับ และนี่ครับภายในนะครับกับสามบานหน้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสามบานหลัง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือฟิล์มนาโนเซรามิกของฟิล์มV-GARD นะครับหลังคาก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่นะฮะ บานข้างโดยรวมนะครับตัดแสงสีฟ้าแสง blue light cut แสงซีนอนแสงสปอตไลท์ได้ดีมากๆนะครับสามบานหน้า หกสิบ สามบานหลัง แปดสิบ นะครับนี่คือฟิล์มที่เป็นที่นิยมที่ หมู่รถที่อยากให้ปกป้อง ยู วี แล้วก็ปกป้องความร้อนได้ดีนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวเราออกมาดูโดยรวมภายนอกดีๆนะครับ และนี่คือฟิล์มโดยรวมของฟิล์มV-GARD นาโนเซรามิกนะครับสามบานหน้า หกสิบ สามบานหลัง แปดสิบ เมื่อเราทำการติดฟิล์มเสร็จนะครับเราจะเข้าไปที่ร้านคาแคร์ เอ พลัส นะครับเพื่อทำการล้างรถและลงฟิล์มฟื้นฟูให้กับท่านลูกค้านะครับเพื่อที่จะให้หัวหน้าช่างหนึ่งช่างเตอร์ได้ดูเก็บฟิล์มสำหรับฟิล์มตัวนี้นะครับนาโนเซรามิกนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพจร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราฝากกดติดตามถาวรออโต้ชอปในช่อง ยูทูบ เพจถาวรออโต้ชอปและถาวรออโต้ชอปในช่อง TikTok ด้วยนะครับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ